โหดจริงโหดเลยอะมาหน้าฝนคือแบบมีเสียวอะทุกครั้งคือแบบล้อลอยอะ
ถึงแล้ว โอ้ไม่ไหว
จากในตอนที่แล้วเราออกมาจากมายำยายหมู่บ้านแม่แมะ เดินทางมาต่อกันยังที่ห้วยกุ๊บกั๊บอำเภอแม่แตง ระยะทางจากบ้านแม่แมะราวๆ ห้าสิบ กิโลเมตร ใช้เวลาขับรถก็ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง มายังจุดนัดพบที่มีชื่อว่าร้านช้างยิ้มแก่งกีด สามารถเปิดทำ Google Map มาได้เลย ที่นี่จะมีค่าจอดรถ ห้าสิบ บาท ลานจอดรถใหญ่สะอาดปลอดภัยมีกล้องวงจรปิด อยู่ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวและทางผ่านก็จะมีคาเฟ่ให้แวะเที่ยวมากมาย มีกิจกรรมล่องแก่ง ค่ารับฝากจอดรถ ห้าสิบ บาท นักท่องเที่ยวจะต้องจ่ายเองแยกนะคะ โดยทางโฮมสเตย์บ้านสุกกิ๊กที่เรามาพักกันครั้งนี้ เขาจะมีบริการรถรับส่งค่ะ ค่าบริการ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน แนะนำว่านักท่องเที่ยวที่จะมาเที่ยวที่บ้านสุกกิ๊กหรือว่าที่บ้านห้วยกุ๊บกั๊บนะคะ ไม่ควรจะขับรถขึ้นมาเองถึงแม้ว่าจะเป็นรถ โฟร์วีล ก็ตามค่ะ เพราะว่าทางที่นี่จะค่อนข้างอันตราย ยิ่งมาในหน้าฝนนะคะ ถนนหนทางก็จะลื่นเป็นโคลนสไลด์ แล้วก็อันตรายมากกว่าเดิมอีกค่ะ
หมายความว่าไง หมายความว่าเราควรลงแบบ อันนี้เหรอ
โอ้โห ของจริงเริ่มครับ โอ้โห ของจริงฮะ
โดยเส้นทางถนนในช่วงแรกเนี่ยก็ยังจะเป็นทางชันอยู่ค่ะ แต่ว่าก็จะเป็นพื้นที่เขาอัดคอนกรีตมา ก็ยังไม่ขรุขระ แล้วก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ ผ่านมาได้สักระยะหนึ่งทางถนนที่เป็นคอนกรีตก็จะเริ่มหายไปค่ะ เหลือแต่ทางที่เป็นถนนลูกรังแบบนี้เลย ก็จะเริ่มหวาดเสียวขึ้นมาแล้ว แต่ยังไม่ถึงจุดพีคสุดค่ะ จุดพีคสุดก็คือจะเป็นช่วงกลางของทางที่จะไปนะคะ จะเป็นทางชันพร้อมกับที่เป็นดินโคลนเรานั่งหลังกระบะท้ายยังรับรู้ได้ถึงความรู้สึกของล้อลอย เหวี่ยงสุดตัวกันเลย หวาดเสียวมาก แม้ว่าทางขึ้นจะสุดโหดแค่ไหนก็อยากจะแนะนำให้ลองมาสักครั้งค่ะ คุ้มค่าแน่นอน เพราะอากาศข้างบนเนี้ยเย็นสบายกลางคืนหนาวมาก แทบไม่ต้องเปิดแอร์กันเลยค่ะ ความจริงแล้วระยะทางจากจุดรับฝากรถมายังห้วยกุบกับเนี่ยห่างกันแค่ สี่ กิโลนะคะ แต่ว่าเนื่องจากด้วยสภาพถนนแบบนี้จึงทำให้ต้องนั่งรถใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีกันเลยค่ะ
ถึงแล้ว โอ้ไม่ไหว
เมื่อมาถึงน้องๆเขาก็พาเราเข้าไปเช็คอินที่บ้านพักนะคะ ครั้งนี้เราเลือกพักเป็นบ้านกระโจม คิดเป็นหลังค่ะ หลังละ หนึ่งพันหกร้อย บาท ไม่มีห้องน้ำในตัวนะคะ จะเป็นห้องน้ำส่วนกลาง แต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกนอนกระโจมแบบนี้ หรืออยากจะมาประหยัดหรือมาคนเดียว เขาก็จะมีนอนแบบบ้านพักด้วยนะคะ เป็นลักษณะโฮมสเตย์ จะคิดค่าบริการ เจ็ดร้อยห้าสิบบาทต่อคนค่ะ
โอ้ยวิวหายไปไหนอ่ะ มันจะมีได้ไงเล่า อ่าขาวไปหมดเลย
นี่อยู่ที่ไหนครับ สวรรค์
อยู่บนดอย และในที่สุดเราก็มาถึงซุกกิ๊กโฮมสเตย์ที่ห้วยกุบกับค่ะ โหดจริงโหดเลยอะมาหน้าฝนคือแบบมีเสียวอะ ทางคือแบบเป็นทางชันแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นขรุขระเป็นโคลนอะหูล้อปัดไปปัดมาคือเสียวสุดเสียวแบบล้อลอยอะเอ้ยยังแบบตื่นเต้นเหมือนนั่งรถไฟเหาะแล้วพอขึ้นมาถึงคือแบบบรรยากาศเป็นแบบนี้ค่ะ ขาวไปหมดทุกทิศทุกทางขาวแบบขาวเลย มองไม่เห็นวิวอะไรเลยอ่ะ แต่เย็นดีนะ เย็นแบบเย็นมากเลยค่ะ ตอนนี้เรามาเดินสำรวจรอบๆที่โฮมสเตย์นะ ตรงข้ามกับที่โฮมสเตย์เขาก็จะมีร้านขาย นี่ร้านขายขนมเครื่องดื่ม ตรงนี้ มีอะไรบ้างไปดูดิ โอ้ขนมเยอะอยู่นะ
ปูไทยไหม
มีอะไรน่ากิน เออเออปูไทยเอา เอ้ย พอได้ยินเสียงถุงนี่คือมาเลยนะ
กับแก็บไม่ได้นะ
เออ มีน้ำแข็ง มีขนม มีทิชชู่เปียก ทิชชู่เรายังมีอยู่เราหมดก่อน
มีทุกอย่างให้เลือกสรร
เอาทิชชู่เปียกไปเลยไหม
อืม ไม่ไม่แต่ยังมีอยู่
มีอะไรอีก
โอ้มีโค้ก
ที่อะไรได้วะมันฝรั่งได้
โอ้ มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ด้วยข้างหลัง
ได้
อืม
เฮ้ย
ฮะ
อันนี้มีอะไร
โอ้โห
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอ้โห
ช็อตดีมาก
เต็มที่ไปเลย
เอามีบาร์ด้วยนี่ว่า
อืม นี่ไงปาร์ตี้หมูกระทะเขาเตรียมน้ำแข็งเอาไว้พร้อมเลย เมียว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 
reception ทำงานแล้ว
เมียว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 โอ้โห นั่นไงมาแล้วมาแล้วโอ้ยวิ่งร้อยเมตร
มีทาโร่เปล่า
แปดคูณร้อย เห็นเราถือถุงขนมไงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมาละ น้องบอกว่าน้องจะมาตรงเวลาหมูกระทะ
ใครว่ามาเที่ยวดอยแล้วเหงา ไม่ใช่สำหรับที่นี่แน่นอน เพราะว่าด้านบนเนี่ยมีน้องเหมียวมาคอยเล่นด้วย มาขอนอนตัก แล้วก็มาขอขนมกิน พี่ๆท่านไหนที่เป็นทาสแมวเหมียว ก็อย่าลืมพกขนมติดมาฝากน้องๆด้วยนะ ถ้าใครมาในวันที่อากาศดีๆ สามารถจองโปรแกรมไปเที่ยวผาสามเหลี่ยมได้นะคะ โดยจะมีค่ารถแล้วก็ค่าบริการของไกด์กรุ๊ปละ แปดร้อย บาท โดยค่าบริการของที่นี่เขายังไม่รวมอาหารเย็นนะคะ จะต้องสั่งแยก ไม่ว่าจะเป็นหมูกระทะ เป็นชุด หรือว่าจะเป็นอาหารตามสั่งเขาก็มีค่ะ ราคาหมูกระทะก็ทั่วๆไปนะคะ เริ่มที่ สองร้อย บาท สี่ร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วยค่ะ ราคาเท่ากับด้านล่าง
ชอบนอนบนตัก บรรยากาศตอนเช้า อีพาไปรีวิวห้องน้ำดีกว่า นี่ก็จะเป็นกระจก แล้วก็ที่ล้างหน้าหน้าห้องน้ำที่ล้างมือ และนี่ก็จะเป็นห้องน้ำแยกห้องอาบน้ำระหว่าง แยกกันระหว่างห้องอาบน้ำกับห้องสุขา มีแมงมุมด้วย นี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำมองเห็นไหม แบบนี้นะคะ เป็นฝักบัว แล้วก็เป็น เป็นถังตักราด มีที่แขวนผ้าให้พอสมควร แล้วก็มีสายชำระ นี่อย่างนี้นะคะ เห็นวิวแบบนี้เลย เป็นชักโครกนะ อุ้ยฝนตกแบบตลอดต่อเนื่อง ตั้งแต่มานี่คือเป็นขาวๆแบบเนี้ย ทั้งวันเลยตั้งแต่ที่มาถึงจนตอนนี้เลยค่ะ คือแบบว่าฟ้าไม่เป็นใจให้เรา ว้าย สงสัยต้องมาซ่อม <laughs> บ้านซุกกิ๊ก ทำไมทำกับเราแบบนี้
ไหนแห่นางแมว
ตัวผู้ตัวเมียวะ
ไล่ฝนหรือขอฝน
ไอเนี้ยน่าจะขอฝน
เอานี่ยังหนักไม่พออีกเหรอ
ไปไปลงไปเลย
เดินทางปลอดภัยนะคะ จับกันดีๆนะ